ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะคะอาเฮียก็จะพาลูกๆกลับบ้านนะคะ รวมทั้งเจ้าตัวเล็กสมาชิกใหม่นะคะ น้องหมูหยองนะคะเพิ่งคลอดออกมาได้ประมาณ2 อาทิตย์นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าบ้านกันแล้วนะคะอาเฮียกับเด็กๆนะคะ
เชือกก่อน
เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเราเรียบง่ายค่ะเอา น้องวัวมาผูกแล้วก็ได้เวลาก็เอากลับบ้านนะคะ ค่ะ หยองกลัวหมา หยองกลัวหมานะมีหมามา หยองวิ่งเข้ากลางเลย ละบ้าเจ้าตัวเล็ก ป้าสอนนะลูกหยองอย่ากระชนป้าสอนนะ กินน้ำอ่ะไม่กินน้ำ
Do that one dance, baby. That one dance.
อย่างนี้แหละ
มาขั้นเขาเหรอ
มันจะหัดฟันหัดชน ชนนู่นชนนี่
อ๋อ เป็น
เดี๋ยวดูเลยเนี่ย ไอ้นี่เวลาช้านะมันจะให้กลับบ้านแล้วจะมาชนไง
น่ารักจังเลย ให้เฮียหอมแก้มด้วย
หอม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 ให้ป้าสอนด้วย
น่ารักจังเลย นอนลงเฮียนอนลงให้ลูบท้องหน่อย
นอนลงไหนจะลูบท้องให้
คุณแม่ฉี่แล้ว คุณแม่ฉี่ คุณแม่ปวดฉี่ อ่ะเพิ่นกินบ่ได้บ่
กินมันกระแทกก่อนให้ออก
เอาเหรอ เฮ้ย หนูเพิ่งรู้ว่ามันเป็นวิธีของสัตว์ว่าก็ต้องทำอย่างนั้นน่ะ ต้องกระแทกก่อนไหมเฮีย
มันต้องกระแทกเวลาไม่ดูดไม่ออกมันกระแทก
อ๋อ มันเหมือนคนที่แบบ กัดแล้วก็ดึงเนาะ ดึงหัวนมแม่อย่างนี้เนาะ ตอนนี้เรามาดูชีวิตเจ้าตัวน้อยหมูหยองในการกินนมแม่นะคะ เป็นวิถีชีวิตของเจ้าลูกวัวตัวเล็กๆนะคะ น่ารักมากๆ เป็นตัวผู้ด้วยนะคะเฮีย
เวลาเข้ากรงแล้วมันชอบมาเล่นกับคนนะเนี่ย มันจะให้คนพาออกมันฉลาดนะ
ไหนตาโตโตมาดูตาโตโตหน่อยสิกำลังหิวนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังหิว คุณแม่ก็จะยืนนิ่งเลยนะคะ
หิว หิวแต่ไม่รู้จะกินนะนู่นไปเล่นกับเพื่อนนู่น
ไปเล่นกับพี่เขาตินอ
อืม
แม่ครูลูก
เออ
ในสัญชาตญาณของความเป็นแม่หรือว่าสัตว์เนาะที่เขาจะดูแล
เออ เวลา เนี่ยเดี๋ยวมันจะเลียแล้วเดี๋ยวลูกมันจะเยี่ยว มันก็กินน้ำเยี่ยวลูกมัน
ที่กินนี่คือไม่ใช่นั่นแต่มันเหมือนกับการทำความสะอาดใช่ไหมเฮีย
อืม ให้กล่อมลูกประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
หยอง หยองจ๋าเจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเล็กมากอดหน่อยเร็ว ยังไม่อิ่มนะคะหยองบอกว่ายังไม่อิ่มยังไม่เล่นด้วยนะขอกินอีกหน่อยนะคะ พ่อพันธุ์เขาได้มาจากไหนเฮีย
ผสม
ผสมมาบ่
ผสมเทียม
อ๋อผสมเทียมเอา
บามัน
คือหมอมาผสมให้เหรอคะเฮีย
ก็ ที่ฟาร์มเขาผสมให้ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เลยเออเป็นเจ้าเลย
เพิ่นจะมาเล่นกับเฮียนะคะเพิ่นเป็นอารมณ์แบบรู้เจ้าของเพิ่นนะคะแล้วก็เฮียก็จะใจดีเลี้ยงเพิ่นเพิ่นก็จะรู้ด้วยนะคะ
หอมหน่อย อืม ก่อน
โอ้ยปากจะแม่จะไปแล้วจะกินหรือเปล่า
กินมื้อเดียวเนี่ย
หอมหน่อยหอมหน่อยโอ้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 ยดมดมดมก็สอน
นะให้กินให้มันกินลำ
ดมดมดมรู้ด้วยว่าถ่ายคลิปอยู่
แต่ไอเนี่ยไม่มีลำไม่ กินแต่นม
ชื่อหมูหยองนะครับหมูหยองฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะคะฝากติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หยองด้วยนะคะ ดมอะไรลูกอย่าลงต่ำดิลูกอย่าก้มต่ำลูกขึ้นมา <laughs> หยองไม่ใช่อาหารลูกไม่ใช่อาหารตรงนั้น
ทำห้องมันอะไรวัวขายหมดเลย
รัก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 มารักรักกันมา
มันเล่นคนนะเนี่ยเราไปเล่นเนี่ย
รักรักกันมา ตัวเล็กปวดหน่อยเร็ว
5 เดือนกว่าเดือน
ไหน จะไปไหนอุ้ยอุ้ย อุ้ย
มัน
อุ้ย หยองหยอง หยองหยอง
แม่ยังใหญ่
หยองกอดหน่อยเร็วหยอง
นี่ ขายนี่หน่อย
หยองกอด หยองกลับบ้านแล้ว หยองกลับบ้านแล้วเว้ยตอนนี้มารับหมูหยองเข้าบ้านนะคะทุกคน ก็สอนมาพาหมูหยองเข้าบ้านค่ะ ตอนนี้ ทุกคนก็ดูก้นหมูหยองไปก่อนนะคะ หมูหยองเอาก้นน่ารักน่ารักให้เบิ้งนะคะทุกคน ค่ะ หยองกลัวหมา หยองกลัวหมานะมีหมามา หยองวิ่งเข้ากลางเลย หยองวิ่งไปหาเฮียเลยค่ะ หยองกลัวพี่หมา ขายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่เลยหยองนะ ระวังแม่เหยียบขาเด้ เฮีย
ไปเข้า อย่าเลยอย่าเลย
กินได้ไหมล่ะกินนมแม่ได้บ่แม่ยืนจังสั่นนะเขาไปกินนมบ่ได้แล้วนะ กินนมได้บ่น้อนั่น มาแล้วบ่เจ้าตัวเล็ก หยองกินหญ้าเป็นแล้วบ่ลูก ฮะกินหญ้าเป็นแล้วบ่ ส่วนแม่ของน้องหยองนะคะเข้ามาแล้วก็ มากินส่วนของลำนะคะบำรุงร่างกายแล้วก็ อาจจะเพลียอาจจะเหนื่อยนะคะ ได้กินรำมีแหง นะได้กินหญ้าข้าวเขียวที่อาเฮียเตรียมไว้ให้นะคะทุกคน จ้าเอ๋สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะกินน้ำข้าวกินน้ำข้าวมัมมัมมัมน้ำข้าว โอ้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 หยองเยอตีป้าสอนนะลูกหยองเยอกระชนป้าสอนนะ กินน้ำอ่ะไม่กินน้ำล่ะ นี่ไง เฮียน้ำมันเป็นขาวๆใส่อะไรให้เขากินอ่ะ อ๋อน้ำข้าวหยองกินน้ำข้าวลูกจะได้แข็งแรงแข็งแรง อ๋อ กินข้าวก้นบาทไงหยองกินข้าวก้นบาทจะได้เก่งๆจะได้เก่งๆหยองจะออกมาหยองอู้หยองบอกว่าให้นอนลงแล้วก็กระดึบกระดึบออกมาลูก โอ้หยองไม่รู้เรื่องเลย